Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเดอะนิช โมโน บางนา เดอะนิช โมโน บางนาตั้งอยู่บนถนนบางนาตราด ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส บางนา ถนนสุขุมวิท ขนาดพื้นที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด ตารางเมตร จำนวน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเดอะนิช โมโน บางนา โดยเริ่มต้นจากหน้า Marketplace กรุงเทพกรีฑา ขับตรงต่อไปตามทางประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตร แล้วให้เบี่ยงซ้าย ขับตรงไปตามเส้นทางประมาณ สิบจุดสาม กิโลเมตร แล้วให้เบี่ยงซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด ขับตรงต่อไปตามทางประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด ขับต่อไปตามทางอีก แปดร้อยห้าสิบ เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.